สวัสดีคุณผู้ฟังนะครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ The Minimal Going Green เรียบง่ายรักสิ่งแวดล้อมนะครับ สโลแกนเราก็ดีนะแต่ไม่แน่ใจว่า มันจะเรียบง่ายแล้วก็รักสิ่งแวดล้อมจริงๆหรือเปล่านะครับ EP นี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับเนื่องจากว่า เพิ่งจะผ่านปีใหม่มา สัปดาห์หนึ่งเนาะกำลังดีนะครับเรายังไม่ได้มาพบกันเพื่อ เขาเรียกว่าอะไรฮะสวัสดีปีใหม่นะครับแล้วก็ ทักทายรวมถึงทบทวนเรื่องราว ที่จะเกิดขึ้นใหม่แล้วก็ <laughs> ไม่ใช่ดิทักทายเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นใหม่ <laughs> แล้วก็ทบทวนเรื่องราวที่เกิดขึ้นมานะครับที่ผ่านมาใน ปีที่ผ่านมานะครับในวิถีของชาวมินิมอลลิสต์นะครับ ผมก็ จะเล่ายังไงดีนะครับ ช่วงชีวิตที่ผ่านมานะครับปีที่แล้วก็ค่อนข้างเป็นปีที่ยากลำบากสำหรับ ทุกคนนะครับเนื่องจากในเรื่องของ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับเรื่องของโควิด -19 ก็ยังเป็นปัญหาแล้วก็มี กลับมาระบาดรอบที่2นะครับแต่เขาเรียกว่ารอบใหม่ใช่ไหมไม่ใช่รอบที่2นะครับก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยก็ยังคง จะเรียกว่าอะไรดีครับยังคงแบบ ถึงแม้ว่าจะมีรอบหนึ่งแล้วใช่ไหมแต่พอมันมีมารอบ2เราก็ยังคง มันก็มีอะไรหลายอย่างที่ไม่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่ารอบแรกอาจจะไม่ได้เหมือนรุนแรงแล้วก็กระจายเร็วขนาดนี้นะครับรอบที่2นี่คือ ด้วยความที่เราโดนตีขนาบข้างมานะครับแล้วก็พอมันเข้ามาในประเทศนี่มันก็แบบกระจายเร็วมากแล้วก็ทำให้เรื่องราวในประเทศไทยที่ เป็นสิ่งที่ไม่ค่อย ได้รับการพูดถึงแต่ว่ามีอยู่จริงนะครับอย่างเช่น หลายๆคนอาจจะทราบว่าที่มัน ตรวจพบเจอนะครับ เริ่มแรกคือตลาดใช่ไหมแต่ตลาดก็ไม่เท่าไหร่นะครับก็เป็นเรื่องของ ที่เป็น เขาเรียกอะไรเขาเรียกว่า คนชาวต่างด้าวนะครับที่มาทำงานในประเทศไทยแล้วก็อาจจะลักลอบเข้ามา ก็มันเป็นเรื่องของระบบการเข้าประเทศที่ไม่ได้ถูกมาตรฐานหรือว่า จริงๆมันอาจจะมีมาตรฐานอยู่แหละแต่ว่าเนื่องจากคนไทยก็มีอะไรที่แบบว่าทำอะไรที่ไม่ค่อยตรงไปตรงมาครับพูดตามตรงแต่ถ้าเรายอมรับกันได้เนาะมันก็มีอะไรหลายๆอย่างที่ไม่ค่อยถูกต้องแต่ว่ามันก็เกิดขึ้นนะครับหรือแม้แต่กระทั่ง ในส่วนของพวกที่เป็นคลัสเตอร์ที่เป็นพบเจอใน แหล่งที่เขาไปมั่วสุมเพื่อเล่นการพนันนะครับแล้วก็มันก็จะเกิดคำว่าบ่อน ขึ้นมาซึ่งทุกคนก็รู้แหละ ว่ามันมีบ่อนนะครับผมว่า ยังไงก็ตามเนี่ยคนในพื้นที่นี่รู้แน่นอนว่ามีบ่อนนะครับแต่ว่าคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวก อย่างตำรวจอะไรเงี้ยนะครับก็ อาจจะออกมาปฏิเสธว่าไม่มีจริงนะครับแต่ว่าทั้งที่ จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะรู้อะฮะแต่ว่ามันก็อาจมีอะไรบางอย่างที่ไม่อยากจะพูดถึงนะเพราะว่าถ้าพูดไปมันก็เป็นการ กล่าวหา ถึงแม้ว่า การกล่าวหาที่ไม่ได้พูดถึงนะครับอาจจะเป็นเรื่องของ ความจริงแหละนะครับทำไมเราจะไม่รู้นะครับเรื่องธุรกิจแบบสี จะบอกว่าสีอะไรดีอะสีเทาเหรอ ธุรกิจมืดแล้วกันนะเพราะว่ามันก็ไม่ถูกกฎหมายนะครับ ก็มีวันนึงนะครับผม มันจะเกี่ยวกับพวกมินิมอลไม่มินิมอลเป็นไรก็ไปเอาเป็นว่าเล่าเรื่องทั่วๆไปแล้วกันนะครับวันนึงผมก็ถ่าย Facebook เนี่ยแหละนะครับมันก็มีนักเรียนผมคนหนึ่ง จริงๆผมก็เคยเจอบ่อยแหละมีนักเรียนแบบโพสต์แล้วก็เหมือนชักชวนเล่นการพนันแล้วก็ผมเข้าใจนะว่ามันเป็นการแบบ เหมือนลงโฆษณาครับนักเรียนคนนี้ก็เหมือนอาจจะมี ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงแต่ว่า น่าจะได้รับการจ้างมาให้ลงโฆษณาว่ามีการเว็บเล่นพนันออนไลน์นู่นนี่นั่นใช่ไหมครับก็จะมีคนหน้าม้ามาคอยติดตามมาคอยพูดมาคอยว่าเอ้ยมันดีจริงมันได้เงินอะไรเงี้ยนะครับก็ ผมก็เลยเอะใจทำไม เรื่องปกติเนี่ยเราจะพบเฉพาะแบบยังไงดีการโฆษณาเงี้ย หลักๆก็จะเป็นแบบเหมือนสมัยก่อนก็จะเป็นพวกดาราพวกที่คนมีอิทธิพลใช่ไหมแต่ว่าทุกวันเนี้ย มัน มาสู่ เขาเรียกว่าอะไรฮะคนปกติทั่วไปประชาชนทั่วไปที่เป็นแม้กระทั่งนักเรียนที่อยู่ในจังหวัดอย่างผมเนี่ยจังหวัดแบบไกลๆแบบไม่ได้เจริญเลยด้วยซ้ำไปนะแต่ว่า ความเป็นจังหวัดนี่มันไม่เกี่ยวแล้วเพราะว่าทุกวันนี้โลกมันอยู่ที่ออนไลน์ ฉะนั้นทุกคนเนี่ยแทบจะสามารถเป็นผู้ชักจูงใดๆก็ตามได้นะครับด้วยเงินที่เขาโยนมาให้เพียงน้อยนิดแล้วก็แลกกับ ไม่รู้สิถ้าจะบอกว่าการพนันมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องสิ่งที่ไม่ดีงาม ผมก็ไม่กล้าพูดคำนั้นเพราะว่าประเทศเราโอเคใช่เขาตีตราว่าเรื่องการพนันเรื่องบ่อนเรื่องอะไรเงี้ยมันไม่ถูกต้องแต่ว่าในขณะที่ ประเทศอื่นที่เขาพัฒนาไปไหนต่อไหนแล้วเนี่ยเขาก็เอาสิ่งพวกนี้นะครับที่บอกว่าประเทศไทยบอกว่าไม่ถูกต้องเนี่ย มาเป็นสิ่งที่ ถูกต้องนะครับมาทำให้มันเป็นอยู่ในระบบแล้วก็ สามารถสร้างเม็ดเงินได้ ให้ย้อนกลับมาให้กับประเทศชาติของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเท่าที่เคยเห็นเนาะ ก็เลยกลายเป็นว่าเอ๊ะ วันนั้นผมก็เจอ ในโพสต์ใน Facebook ผมก็เลยโพสต์ของผมเองบ้างเฮ้ยประเทศไทยแบบประชดนิดนึงประเทศไทยไม่มีหรอกพวกบอล พวกการพนันพวกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็จะมี คนคอมเมนต์มานู่นนี่นั่นพอสมควรนะซึ่งปกติเนี่ยผมจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยโพสอะไรหลังๆนะไม่ใช่ <laughs> เมื่อก่อนนี้ก็โพสกระจายเหมือนกันแต่หลังๆนี่ก็เริ่มนิ่งๆเริ่มไม่ค่อยอะไรมากมายบางทีก็โพสต์ไปแล้ววันหนึ่งนะครับทำเหมือนเป็นสตอรี่ใน Facebook อะไรเงี้ยโพสต์เสร็จไปวันหนึ่งก็อีกวันต่อมาตั้ง private นะครับไม่ให้ใครเห็น <laughs> เป็นอารมณ์ประมาณนั้นไปนะครับนั่นก็คือ เรื่องที่ยังไงดีอะ นึกถึงแล้วกันที่ว่าเป็นสิ่งที่ผ่านมาจริงก็ พยายามจะนึกย้อนกลับไปไกลๆแต่มันก็นึกไม่ค่อยออกก็เอาเป็นว่าการใช้ชีวิตที่ช่วงที่ผ่านมา ประเทศไทยหรือว่าหลายๆพื้นที่ในโลกนี้ก็คงจะเป็นการอยู่อย่างยากลำบากนะครับเนื่องจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมาก็คือการระบาดของโควิด -19 แล้วก็ เราก็ยังไม่สามารถที่จะ ทำให้มันหายไปได้นะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องราวของวัคซีนที่ ถึงจะมีแล้วแหละนะครับแต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะแบบ การเข้าถึงก็คงเข้าถึงยากอยู่นะครับหรือการใช้งานจริงๆเนี่ยก็ยังมีปัญหา มีข่าวมารายวันนะว่า ฉีดเข้าไปแล้ว คนที่ได้รับการฉีดบางส่วนเนี่ยก็มีเกิดอาการนู่นนี่นั่นเช่นภูมิแพ้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือมันยังเป็นสิ่งที่พยายามถึงแม้ว่าเขาจะแบบอนุมัติให้ใช้งานผมก็เชื่อว่ามันก็ยังเป็นการอนุมัติได้ระดับหนึ่งคือมันอาจจะยังไม่ 100% อะไรเงี้ยนะครับความที่เรา เป็น <laughs> minimalist เนี่ยเราจะอยู่กับมันยังไง สิ่งที่เรา ผมนึกได้คือว่า ส่วนใหญ่ที่สุดเลยในการที่เราเหมือนเราต้องรู้สึกว่าเราสามารถตัดในสิ่งที่มันไม่สำคัญออกไปได้ไม่ใช่หมายถึงว่าตัดในสิ่งที่ไม่สำคัญต่อ อย่างเช่นวัคซีนเนี่ยสำคัญไหมแต่เรามันตัดไม่ได้ไงเพราะมันยังไม่มีนะครับอาจจะเช่นด้วยการดำรงชีวิตอยู่นะครับว่าอะไรที่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใช้ไม่ต้องไปอยู่ร่วมเช่นการต้องไปอยู่ร่วมกับคนเยอะๆอย่างเงี้ยมันจำเป็นไหมถ้าไม่จำเป็นแล้วก็ตัดไปซะหลายคนที่เคยอาจจะชอบออกไปเที่ยวออกไปอะไรเงี้ยนะครับถ้า เราคิดซะว่า มันเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นอยู่ในช่วงนี้เราก็ พยายามตัดนะครับแต่ <laughs> อย่างที่ผมพูดมาทั้งหมดเมื่อกี้นะครับแต่ให้ตัดนู่นตัดเนี่ยแต่จริงๆแล้วก็ไม่ใช่นะครับว่า คืออย่างผมเนี่ย ผมบอกว่าผมตัดได้ไหมผมก็ตัดได้บางครั้งนะครับแต่บางครั้งผมก็ยังอยากไปอยู่นะครับแต่ว่าเราก็อาจจะเลือกไปใน ร้านหรือไปในพื้นที่ที่มันแบบอาจจะไม่แออัดมากมายนะครับเพราะว่าถ้าเราไปอยู่ในที่แออัดมากๆเนี่ยมันก็เป็น มันก็จะน่าเสี่ยงอะเนาะแต่ว่าถ้าอยู่ในต่างจังหวัดอย่างเงี้ยอาจจะไม่แออัดมากแต่ว่าถ้าอยู่ในพื้นที่ใหญ่ที่แบบว่า มีประชาชน เยอะนะครับประชากรแบบล้นอะไรเงี้ยเราก็อาจจะไปพบเจอกันได้หลายที่จริงๆไม่จำเป็นต้องไปสถานบันเทิงหรือ ที่ร้านเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยหรอก ในชีวิตประจำวันเนี่ยนะครับการเดินทางเนี่ยเราก็สามารถที่จะแบบ เฮ้ยก็ยากอ่ะเพราะมันเลี่ยงไม่ได้นะครับอย่างถ้าเป็นแบบอย่างถ้าอยู่ในต่างจังหวัดอะไรเงี้ยมันอาจจะ เลี่ยงได้นะเพราะว่าอย่างจังหวัดผมเนี่ยมันก็ไม่มีระบบ เขาเรียกอะไรอ่ะขนส่งมวลชนใช่ไหม นั่นแหละไม่มีจริงๆนะครับเราก็ กลายเป็นว่าถ้าจะเดินทางเนี่ยก็ต้องเดินทางด้วยตัวเองต้องมีรถมอเตอร์ไซค์บ้างแหละนะครับรถยนต์หรืออะไรก็แล้วแต่ว่าไปนะครับก็เป็นเรื่องของความเหลื่อมล้ำนะครับ <laughs> สรุปแล้ว EP นี้เนี่ยก็ยังไม่รู้เลยว่าจะพูดเรื่องอะไรนะครับก็ได้แต่เล่าเหตุการณ์ที่ผ่านๆมานะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับเอาเป็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยถือว่ายังไงดีฮะปีที่ผ่านมาของคุณผู้ฟังเป็นยังไงบ้างแต่ปีที่ผ่านมาของผม ก็เป็นปีที่ ผมมองว่าตัวผมเองเนี่ยผมก็ได้เรียนรู้ที่จะ เลือกว่าอะไรที่มันสำคัญ และอะไรที่ไม่สำคัญที่พอจะตัดไปได้ครับอย่างที่ผมเล่าเมื่อกี้แหละว่าอะไรที่มันไม่จำเป็นก็ตัดไปใช่ไหมครับนั่นแหละก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกัน เรื่องของ ความสัมพันธ์เหมือนกันครับความสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้างนะครับ เรียกว่าไงดีครับ ก็ ถือว่าเป็น เอาเป็นว่าผมสามารถ อยู่ได้แล้วกันอยู่ได้ว่าบางทีการความสัมพันธ์กับคนรอบข้างเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบเป็นตามที่เราคาดหวังนะครับเช่นใน ที่ทำงานในครอบครัวเองก็ตามเนี่ยนะครับบางทีมันอาจจะมีสิ่งที่เราแบบ ไม่พึงพอใจอย่างเงี้ยนะครับช่วงนี้ผมจะชอบโพสต์บ่อยมากเลยเรื่องแบบ toxic นู่นนี่นั่นนะครับ toxic อะไรอะ coworker คือแบบเพื่อนร่วมงานที่เป็นแบบ toxic ที่แบบทำให้เรารู้สึกแย่อย่างเงี้ยหรือว่าเป็น toxic friend นะครับเพื่อนเราที่แบบทำให้เรารู้สึกแบบเป็นแบบ toxic ไม่รู้สึกไม่ดีนะครับหรือแม้กระทั่ง ในครอบครัวก็มีเรื่องของความ toxic ด้วย คราวนี้ผมก็เลยคือผมชอบฟังพอดแคสต์ใช่ไหมแล้วก็ มันก็จะมีช่วงนึงที่ผมอินเรื่องนี้แบบเฮ้ยคนนั้น toxic คนนี้ toxic หรือแม้กระทั่งตัวเราก็ toxic นะครับผมก็เลย มีความรู้สึกว่า เหมือนพอมันมีโพสต์อะไรหรือที่มันมีข้อมูลอะไรเงี้ยที่เราอ่านได้เราก็เข้าไปอ่าน แล้วก็ไปเขาก็จะมาบอกว่า toxic มันจะเป็นยังไงบ้างจะต้องทำให้เรารู้สึกไม่ดีคอย อะไรอ่ะพูดในแง่ลบคอยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับ มองย้อนกลับไปกลับมามันก็ไม่ใช่แค่คนรอบข้างหรอกที่เป็นอย่างนั้นบางที ความที่เราอยากจะ อยากจะอะไรดีอะอยากจะใช้ชีวิตให้ดีนะครับจริงๆบางทีเราก็เป็นเองเหมือนกันนะ toxic ผมก็ยอมรับผมก็เป็นคนหนึ่งที่ toxic แหละอาจจะ toxic อ่อนๆอ่อนเข้มๆ <laughs> อะไรอย่างนี้บ้างนะครับแต่ปัญหาประเด็นคือว่าเราจะอยู่กับอย่างนี้ยังไง ผมวิธีการของผมเลยนะถ้า ไปอยู่ในสถานการณ์ที่แบบว่ามันไม่โอเคอ่ะ ผมเลือกที่จะออกมาแล้วก็อยู่ส่วนน้อยอ่ะส่วนน้อยนี่อาจจะหมายถึงคนเดียวอยู่คนเดียวหรืออยู่ส่วนน้อยกับคนที่พอจะพูดคุยได้หรือ คือเลือกที่จะไม่อยู่ในสถานการณ์นั้นที่จะทำให้เรารู้สึกแย่อะไรพวกนั้นไปนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนเราก็ต้องแบบพยายามมองให้เป็นกลางๆแล้วว่า ก็คือคนอ่ะ <laughs> บางทีถ้าเราออกมาจากจุดนั้นได้ก็ออกมาถ้าออกมาไม่ได้ก็พยายาม ประคับประคองไปครับเพราะว่าบางทีไม่ว่าจะเป็นในครอบครัวเองก็ตามเราก็ต้องอยู่กับครอบครัวอยู่ใช่ไหมครับหรือว่าบางทีการที่อยู่ในที่ทำงานอย่างเงี้ยเราก็ต้องทำงานร่วมกันนะครับแต่บางทีเราก็ต้องพยายามมองข้ามบางสิ่ง บางทีมันก็มองข้ามไม่ได้นะนี่ผมพยายามบอกไงว่าให้พยายามมองข้ามแต่ตัวตนของผมเองเนี่ยก็มองข้ามไม่ได้เหมือนกันบางทีมันก็รู้สึกแย่อะไรอย่างเงี้ยทำไมต้องเป็นอย่างนั้นทำไมต้องเป็นอย่างนี้แต่ว่าอย่างที่บอกครับว่าหมูกระทะเยียวยาทุกสิ่งไม่ใช่ <laughs> เวลานะครับมันก็จะช่วยให้เราผ่านพ้นไปอย่างอาจจะมีจ็อบสักจ็อบนึงแล้วเรารู้สึกแย่กับจ็อบนี้มากเลยในการทำงานร่วมกันอะไรเงี้ย แล้วมันก็จะผ่านไป แต่ผมยังไม่ได้ลองหนึ่งอย่างคือว่า ยังไม่ได้ลองที่แบบจะเคลียร์ปัญหาที่มันเกิดขึ้นสิ่งที่มัน toxic ที่มันเกิดขึ้นในสถานที่ทำงานหรือแม้แต่ในครอบครัวเองก็ตามเนี่ยผมยังไม่ได้ลอง ผมก็เป็นคนที่แบบ ผมยอมรับนะผมเป็นคนที่แบบค่อนข้างไม่ชอบ พูดไม่แบบปากหนักอ่ะไม่แบบมีปัญหาอะไรนี่ผมเลือกที่จะเลี่ยงออกมาดีกว่า เพราะผมก็มีความคิดว่า ปัญหาหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นรอบข้างเราเนี่ยเรา แม้ว่าเราจะเคลียร์กันก็ตามแต่ผมเชื่อว่ามันจะต้องมีอะไรสะกิดบางอย่างทริกเกอร์บางอย่างในจิตใจของแต่ละคนแล้วมันก็อาจจะ ความสัมพันธ์อะไรเงี้ยมันอาจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้มันก็ไม่เหมือนเดิมหรอกนะครับมันก็ไม่ได้ ก็คือคนแหละต่างคนต่างการเลี้ยงดูต่างสภาพแวดล้อมที่เติบโตกันมามันก็แน่นอนว่ามันคงจะไม่เหมือนกัน ก็ว่านไปนะครับ มีอีกเรื่องนึงที่ผมได้เรียนรู้นะครับเมื่อกี้เป็นเรื่องของการ สรุปเรื่องเมื่อกี้ได้ไหมสรุปว่าเรื่องเมื่อกี้คือ การที่เลือกที่จะ ไม่อยู่ ในสิ่งที่เรารู้สึกแย่นั่นเองเลือกที่จะออกมาเลือกที่จะตัดสิ่งต่างๆที่มันแย่ไปจากชีวิตเรา ถ้ามันช่วยได้ก็ดีถ้าช่วยไม่ได้ก็พยายามต่อไปนะครับ มีอีกหนึ่งอย่างที่ผมไปฟังมานะครับอันนี้อาจจะไม่เกี่ยวข้องกันเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ คล้ายๆกันแหละนะผมไปฟังพอดแคสต์รายการหนึ่งที่มันเกี่ยวกับบ้านนะครับผมประทับใจมากเลยแล้ว คือเริ่มแรกเนี่ยผมไป เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นรายการเกี่ยวกับหนังสือครับคุณผู้ฟัง แล้วเขาก็จะ มีเหมือนเป็น ผู้กำกับคนหนึ่งนี่แหละฮะที่ คือเขาสัมภาษณ์ผู้กำกับคนนี้ถ้าผมจำไม่ผิด ผู้กำกับคนนี้ชื่อว่าไก่ทัตพล อะไรสักอย่างนี่แหละจำไม่ได้ <laughs> แล้วเขาก็สัมภาษณ์ เหมือน ชีวิตการ ชีวิตไม่ใช่ชีวิตสิ สัมภาษณ์เรื่องของการอ่านหนังสือของเขาว่าเขาชอบหนังสืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็กลายเป็นว่าเขาพูดถึงหนังสือ เล่มนึงแหละแต่ผมจำไม่ได้หรอกว่าเล่มอะไรนะครับว่าเขาได้มีโอกาสไป คุณผู้ฟังไม่ใช่คุณผู้ฟังสิหมายถึงนักเขียนผู้กำกับคนเนี้ยเขาได้มีโอกาสอ่านเล่มนี้แล้วก็ได้ไป สัมภาษณ์คนที่ เป็นเจ้าของผลงานเล่มนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ไปถึง แบบบ้านเขาเลยอะไรเงี้ยนะครับแล้วคือสิ่งที่ผมตื่นเต้นไม่ใช่เรื่องของหนังสือหรืออะไรนะครับผมไปก็เลยกลายเป็นว่าผมไปเซิร์ชหาข้อมูลเรื่องของคนเนี้ยกลายเป็นว่าไปเจอว่า เขาก็ทำรายการพอดแคสต์รายการหนึ่งมันเหมือนเป็นอารมณ์แนว สารคดีอย่างเงี้ยครับ ซึ่งพอไปสัมภาษณ์ที่บ้านที่อะไรเงี้ยมันก็กลายเป็นว่า มันมีเสียงบรรยากาศรอบข้างอย่างตอนเนี้ยผมก็ อัดอยู่ในห้องสอนผมนี่แหละนะครับผมก็จะได้ยินเสียงขยับโต๊ะเสียง รถแว้นไปแว้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือพอได้ยินอันนี้เล่าถึงตัวเองใช่ไหมแต่อันนี้เล่าถึงพอดแคสต์ที่ไปฟังมามันได้ยินเสียงรอบข้างบรรยากาศธรรมชาติเสียงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยผมก็เลย เหมือนมีความคิดที่ เหมือนเปิดประตูไปอีกบานหนึ่งอะว่า เราเคยเข้าใจว่าการที่จะทำพอดแคสต์นี่จะต้อง อยู่ในสตูดิโอที่เงียบๆมีแต่เสียงเราอะไรเงี้ยนะครับแต่พอไปถึงได้ฟังรายการนี้นะครับ ผมก็จำไม่ได้ว่ารายการชื่ออะไรนะครับก็กลายเป็นว่าเฮ้ย มันได้อีกอารมณ์หนึ่งอ่ะมันรู้สึกว่า ทำให้สัมผัสได้ ในสิ่งที่คนที่เขากำลังทำรายการคนที่เขากำกับรายการคนที่เขาสัมภาษณ์คนที่เขาพูดคุยกันน่ะ มันอยู่จุดไหนมันมองเห็นคือเราอาจจะได้ยินเสียงใช่ไหมครับบางทีเสียงพูดคุยเนี่ยมันก็เป็นเสียงเสียงหนึ่งแต่ว่าพอเราได้ไปยินเสียงอย่างอื่นๆบ้างที่อยู่ใน background เนี่ยนะครับมันก็ทำให้เราได้สัมผัสมากขึ้นนะครับช่องพอดแคสต์ช่องนี้คือช่องของ The Standard นะครับชื่อว่าช่อง Somewhere I Belong นะครับ EP นั้นที่ผม ได้ฟังรู้สึกว่าจะเป็น EP ที่ชื่อว่ากลับบ้าน ก็คือกำกับ โดย ผู้กำกับที่เมื่อกี้ในรายการการอ่านนั่นแหละที่ผมไปฟังมาเขาชื่อว่าณัฐพล บุญประกอบนะครับซึ่งเขาชื่อว่าไก่อะไรเงี้ยเขาก็ไปติดตาม นักเขียนที่เขาชื่นชอบนะครับ เรื่องนั้นมันชื่อเรื่องอะไรนะ หยดน้ำหวานในหยาดน้ำตานะครับก็คือ ตามไปถึงถ้าจำไม่ผิดน่าจะเชียงรายหรือเปล่านะครับก็มันจะมีบรรยากาศอะไรที่แบบมันดู เราฟังแล้วมันดูสงบมันดู มันไม่ใช่สงบอ่ะมันดู เราสามารถอินได้กับสิ่งนั้นอะไรเงี้ยนะครับ แล้วนอกเหนือจากนั้นพอผมได้ฟังรายการเนี้ยผมก็เลยไปฟัง วันนั้นวันเดียวเลยอ่ะก็นั่งไล่ฟังมันมีอยู่แต่มันมีไม่กี่ EP หรอกมีแค่6 EP ก็เกี่ยวกับเนี่ยฮะมันเป็น รายการเกี่ยวกับบ้านใช่ไหมครับว่าประสบการณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับ เขาเล่ามานะเขาบอกว่าพอดแคสต์ที่จะทำให้เข้าใจความหมายของการมีบ้านนะครับแล้วก็การมามีพื้นที่ของตัวเองเนี่ยผมก็เฮ้ยทำไมรายการนี้มันดู ดึงตัวตนของเราออกมาอย่างเลยอะตัวตนของเราหมายถึงตัวตนของผมนะครับว่าเฮ้ยเราคิดอย่างนี้เลยอะแต่เราคิดอย่างนี้แต่เราไม่เคยคิดแบบที่ ในรายการนี้นำเสนอ หมายความว่าบางทีเราอยู่ในสถานการณ์หรืออยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มันเป็นปกติของเรานี่แหละ ข้างบ้านเสียงดังข้างบ้านทะเลาะมีเสียงนู่นนี่นั่นเสียงรถ เสียง อะไรต่างๆนานาที่มันเป็นรบกวนเราอ่ะ ซึ่งเราอยู่ตั้งแต่เล็กจนโต หรือแม้แต่เสียงของคนในบ้าน ที่ มีเสียงสักอย่างเลยครับ ทำนู่นทำนี่ เสียง เปิด YouTube เปิดเพลงเปิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางที ใช่ไหมบางทีเรานึกไม่ออกนะว่า ไอ้สิ่งที่มันเป็น ที่เราเคยชินเนี่ย เราเคยชินกับสิ่งที่ไม่สมควรที่จะเคยชิน เราเคยชินกับสิ่งที่ มันอยู่กับเราตัวเราจนพอเกิดความเคยชินเนี่ยเราก็เลยมองว่ามันไม่เป็นปัญหาแต่ทั้งที่จริงเนี่ยถ้าเราเนี่ยอย่างผมพอมาได้ฟังรายการนี้นะผมก็เลยนึกว่าเลยทราบว่ามันเป็นสิ่งที่เฮ้ย ทำไมเราต้องอยู่ใน แบบนั้นจุดนั้น แต่มันไม่ใช่ว่าพอผมฟังแล้วเนี่ยผมจะสามารถ ออกไปใช้ชีวิตด้วยตัวเองออกไปมีสเปซของตัวเองที่สามารถอยู่ได้แบบกลับบ้านไปเฮ้ยอยากแบบอยู่ เงียบๆอยู่แบบ ทำงานมาทั้งวันอยากกลับไปแบบ ขอแบบ คลายผ่อนคลายทุกสิ่งทุกอย่างคือมัน ก็ยังเป็นไม่ได้เอาเป็นว่าอย่างน้อยเราก็ได้เหมือนได้รับการ educate ได้ความรู้มาว่าเฮ้ย มันมีเรื่องนี้อยู่นะมันมีเรื่องที่แบบว่า คนเราต้อง น่าจะมีแบบที่ที่เราสามารถ เป็นที่ของเราเองเหมือนชื่อรายการ Somewhere I Belong นะครับบางทีแบบ เราอยู่ในที่ที่มันอาจไม่ใช่ของเราหรือเปล่าวะ อย่างน้อยก็ทำให้เราได้เรียนรู้ว่า อนาคตแต่ไม่รู้ว่าตอนไหนนะเขาว่ามันเป็นอนาคตเราจะได้มีพื้นที่ของเราเองเราจะได้มีที่ที่เราแบบสามารถอยู่ได้แบบ อยู่ได้แบบ <laughs> ผมจะบอกว่าสงบสุข ก็น่าจะใช่นะอยู่ถ้าเป็นพื้นที่ของเราน่าจะเป็นพื้นที่ที่แบบทำให้ชีวิตของเราไม่ใช่ชีวิตจิตใจของเรานี่มันรู้สึกสงบสุขรู้สึกสามารถเยียวยาตัวเองจาก การทำงานที่เหนื่อยล้าจากผู้คนรอบข้างที่ทำให้เรารู้สึกไปต่างๆนานาได้นะครับและ <laughs> ในขณะเดียวกันเราก็อาจจะได้ มีพื้นที่ที่เราได้มาคิดว่าเราไปทำอะไรให้ใครหรือเปล่าวะ <laughs> อันนี้พูดนี่คือไม่ได้พูดถึงคนอื่นนะพูดถึงตัวเองว่าบางทีเราก็มองอาจจะมองแค่ คนอื่นมาทำให้เราอย่างเงี้ยแต่บางทีเราอาจจะไม่รู้ตัวได้ซ้ำไปว่าเราไปทำอะไรให้คนอื่นหรือเปล่านะครับ นั่นแหละก็เป็นสิ่งที่ มันเกี่ยวข้องกับมินิมอลหรือเปล่าอ่ะ <laughs> ก็คงจะเกี่ยวนะเกี่ยวบ้างไม่เกี่ยวบ้างนะครับเพราะว่าจริงๆเรื่องราวของการ ใช้ชีวิตอย่างมินิมอลเนี่ยมันก็เป็นอะไรหลายๆอย่างที่มันอยู่รอบตัวเราอะครับมันอยู่เกี่ยวกับตัวเราเองที่ว่าเราจะเลือกยังไงให้เรา ใช้ชีวิตได้ ด้วยความที่ไม่เยอะไม่ฟุ้งไม่อะไรเกินไปอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้กันต่อไปอย่างที่ผมเคยบอกครับว่าผมไม่ได้เป็นกูรูในเรื่องของ minimalist เลยด้วยซ้ำผมก็เพิ่งมาเรียนรู้เรื่องของ minimalist แล้วก็พยายามที่จะใช้ชีวิตอย่างที่ผมเกริ่นเข้ามาคือเรียบง่ายแต่จริงๆมันก็ ไม่ใช่เรื่องที่จะง่ายนักในการที่ใช้ชีวิตให้เรียบง่ายนะครับเพราะว่าแต่ละว่าวันที่ผ่านไปมันก็มีอะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างที่มัน เรียบยาก <laughs> ต้องพูดว่าอย่างนั้นดีกว่านะครับแต่ว่าเราก็ยังโอเคนะผมก็ยังรู้สึกดีนะที่ผมได้มาเรียนรู้เรื่องของ วิถีชีวิตแบบมินิมอลวิถีชีวิตที่แบบจะทำให้ตัวเองได้ ใช้ชีวิตอย่างผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นในขณะที่เมื่อก่อนเนี่ยรู้สึกอะไรเยอะแยะมากมายเหลือเกินนะครับ ทั้งในเรื่องของการใช้ชีวิตเองหรือทั้งในเรื่องของการอยู่ร่วมกับคนอื่นเองก็ตามนะมันก็ทำให้เราได้เรียนรู้ขึ้นเนาะตาม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะตามอายุที่มากขึ้นไม่อยากจะพูดเลยเหมือนแก่นะครับตามความรู้ตามข้อมูลที่เราได้ ซึมซับมานะครับหรือได้ศึกษามาอย่างนี้ดีกว่านะครับก็หวังว่าคุณผู้ฟังทุกคน จะหาเว <laughs> ของตัวเองเจอนะครับมันอาจจะไม่ได้เป็นมินิมอลก็ได้มันอาจจะเป็นอะไรก็ตามที่คุณผู้ฟังอยู่ด้วยแล้ว รู้สึกว่า เฮ้ยนี่แหละ สิ่งที่เราอยู่สิ่งที่เราเป็นตัวตนของเรา สิ่งแวดล้อม คนที่อยู่รอบข้างของเราอะไรเงี้ยนะครับมันโอเคกับเราณจุดนั้นก็หวังว่าคุณผู้ฟังคงจะเจอนะครับโอกาสนี้ก็คือปีใหม่เนาะก็ถือว่าอวยพรแบบเนี้ยเมื่อกี้อะไรครับขอให้คุณผู้ฟังได้พบเจอ ทิศทางตัวเองค้นทางตัวเองนะครับวันนี้ก็คงจะลาไปแล้วนะครับผมรู้สึกว่า EP นี้ยาวมากเลยปกติจะประมาณ 10-15 นาทีวันนี้ก็ลาไปแล้วนะครับเดี๋ยวก็คงจะพบกันใหม่แล้วกันนะครับสวัสดีครับ